ข่าวดึกครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาลัยล้นคอในงานมินิคอนเสิร์ตครับ ล่าสุดนะครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับโดยการโพสต์รูปมาลัยครับทุกคนเรียกได้ว่าเยอะมากๆครับสำหรับวันที่น้องครับทุกคนได้ไปแสดงครับที่ร้านจงเจริญจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับเรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องเยอะแยะมากมายแบบนี้ครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องก็ได้มีการโพสต์นะครับถึงพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่มอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าส่งงานคืนนี้จ้าขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะจ้าที่มอบมาลัยให้อีหลาหลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านะครับก็จะมีพี่กาโม่ครับพี่101ครับทุกคนแม่ลำดวนอเมริกานะครับพ่อรุ่งโรจน์แล้วก็มีพ่อนิวัฒน์ครับมีพ่อท็อปนะครับพ่ออ้นครับแล้วก็มีแม่ปรางทิพย์แม่อ๋อยนับปอนนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในวันที่น้องไปแสดงที่ร้านจงเจริญกาฬสินธุ์นั่นเองครับเรียกได้ว่าโอ้โหคนเนี่ยแน่นร้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนั้นนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้ก็มีถ่ายเป็นโปสเตอร์นะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถ่ายหลายชุดมากๆนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าฤดูกาลที่แล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยบ่นเอาไว้ว่าได้ถ่ายรูปน้อยใช่ไหมครับทุกคนแต่ฤดูกาลนี้โอ้โหอุ๋งอิ๋งคือจัดเต็มเต็มที่จริงๆครับทุกคนวันนี้ขนมาหลายชุดมากๆนะครับสำหรับลูกสาวเรียกได้ว่าแต่ละชุดนี่คือแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้านะครับมือโปรเนาะอย่างพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับมารังสรรค์ความงามให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในหลายๆลุควันนี้ครับทุกคนรวมถึงพี่แองจี้ด้วยช่างแต่งหน้าคู่บุญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่าแต่งหน้าออกมาได้สวยงามสง่าสุดๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าน้องกระแสแรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับแม้ว่าไม่ค่อยได้ไปงานในช่วงนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็มอบรางวัลน้ำใจครับทุกคนให้กับที่งานมินิคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหบรรยากาศนะครับก็คือซ้อนุชเนี่ยทนไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะได้ออกมาแบบว่าถ่ายคลิปลูกสาวแล้วก็รอลูกสาวแบบจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายจริงๆสำหรับซ้อนุชนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหปลื้มใจสุดๆนะที่มีลูกสาวคนนี้อย่างวันนี้อุ๋งอิงได้มีการถ่ายแบบนะครับกับทางด้านน้องลำเพลินลำแพนด้วยนะครับซ้อนุชเนี่ยก็โอ้โหได้มีการโพสต์นะครับข้อความครับทุกคนที่ซ้อนุชเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์รูปสามสาวนะครับลำเพลินลำแพนอุ๋งอิงด้วยวันนี้ที่มีการถ่ายแบบคู่กันนะครับน่ารักสุดๆนั่นเองซ้อนุชจนได้พูดบอกว่าโอ้โหสามคนนี้เหมือนเบ่งออกมานึกว่าตัวเองเนี่ยเบ่งออกมาจริงๆครับทุกคนคือ หน้าลำแพนกับหน้าอุ๋งอิงคือแบบหน้ามีความคล้ายกันมากครับทุกคนเนาะถ้าทุกคนไปดูดีๆนะคือจมูกตาปากอะไรคือแบบมาโทนเดียวกันหมดเลยนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็บอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่บุญสัมพันธ์กันนะทุกคนนะต้องบอกว่าโอ้โห ไม่บุญสัมพันธ์ได้ยังไงใช่ไหมครับทุกคนพอมาเจอกันแล้วเนี่ยมีแต่ความปังความดังความเฮงทั้งนั้นเลยสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจยมนินแล้วก็สอนุชนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนน้องนะครับก็ได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยล่าสุดเลยนะครับผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับซึ่งนานๆทีนะอุ๋งอิงไม่ค่อยได้โพสต์นะครับช่วงนี้ก็ถือว่างานน้องเนี่ยก็ยุ่งพอสมควรเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่างานไหนงานนั้นนะครับน้องใส่เต็มแล้วก็เต็มที่จริงๆกับทุกงานที่น้องได้รับมอบหมายครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะครับวันนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มีการนะครับพูดถึงกับพ่อโจเนาะบอกว่าการจะเป็นศิลปินนะพ่อโจเราไม่ใช่ว่าจะมาร้องเพลงแค่เอามาลัยหน้าเวทีนะครับเราต้อง entertain แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆหน้าเวทีนะครับนี่คือสุดยอดทัศนคติของเด็กผู้หญิงคนนี้จริงๆที่น้องได้มีการแสดงกับทางด้านบอสโจโยมนินครับทุกคนน่ารักมากๆวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือแบบโอ้โหติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยวันนี้อุ๋งอิงคือ energy พุ่งมากๆเลยนะครับเนาะถ่ายรูปโปสเตอร์คือทั้งวันกันเลยทีเดียววันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดลำเรื่องนะครับหรือแม้กระทั่งชุดนะครับใส่ร้องเพลงเนี่ยวันนี้ขนมากันเยอะมากๆเลยครับทุกคนสำหรับ costume ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะว่ารูปของน้องเนี่ยก็ต้องใช้เยอะที่สุดเนาะอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงเป็น finale ครับทุกคนเป็นตัวชูโรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้รูปน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะกับการทำ ad โฆษณาต่างๆครับทุกคนก็คือต้องถ่ายเผื่อเอาไว้ถ่ายเอาไว้เยอะๆนั่นเองนะครับโอ้โหทุกคนครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะเราไม่ได้เห็นบรรยากาศเนี่ย ที่น้องโพสต์รูปมาลัยแบบเนี้ยมาหลายวันต้องใช้คำว่าหลายวันนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยปิดฤดูกาลพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับในช่วงนี้ก็ ดูน้องนะครับผ่านสื่อโซเชียลต่างๆครับทุกคนวันนี้ก็จะได้ดูผ่านช่องเสียนนท์นะครับผ่านทางช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็ได้ดูตามแบบว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาได้มีการลงเกี่ยวกับน้องนะครับทุกคนในช่วงนี้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ออกหน้าเวทีนะวันที่31นี้อุ๋งอิงก็จะประเดิมนะครับเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นครั้งแรกด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นธุรกิจพ่อลูกเนาะทุกคนอุ๋งอิงก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ขอให้ปังๆมีงานปังๆครับทุกคนซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นทิศทางของ บอสโจโยมานินก็คือทำทั้งภาพยนตร์หนัง สั้น โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคนและทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสโจทำคือได้รับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ดีทุกชิ้นงานเลยต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านพ่อโจยมนินทร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ในส่วนผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกว่ามีทั้งเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ มีทั้งซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับ แล้วก็มีทั้งภาพยนตร์อุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็มีทั้ง ทางด้านโอ้โห หลายอย่างมากเลยนะ ผลงานของน้องอะโชว์ใหม่ด้านหน้าเวทีอีกนะครับ และอีกหลากหลายมากทั้งจอทีวีจอแก้วโอ้โหทุกคนนะ คือผลงานน้องเนี่ยรับรองว่าปีนี้นะครับ ทุกคนเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้พักแน่นอนนะสำหรับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะอันนี้ก็รอส่งกำลังใจนะครับ ไปให้น้องทางหน้าจอก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ในช่วง ฤดูกาลหน้าครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับบอสโจก็จะปล่อยซิงเกิลน้องแล้วก็จะได้เห็นโชว์ใหม่ๆของอุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอให้น้องทำเต็มที่ทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับและเชื่อว่านะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยล้านแตกอีกแน่นอนสำหรับมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับน้องสู้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นเลือดนักสู้ของจริงนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับนะสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อแม่นะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆ วันนี้อุ้มอิ้มไปที่งานชลบุรีนะครับก็ได้รับการตอบรับดีมากๆไม่ว่าจะเป็นผ่านทางไลฟ์ทางต่อแล้วก็นะครับผ่านทางโซเชียลต่างๆ ก็มีวันนี้มี FC อุ๋งอิงมาขอถ่ายรูปเยอะมากก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับก็อุ้มอิมก็นะสนับสนุนน้องต่อไป แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูช่องอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ยินดีกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับมาลัยพวงโตครับ